หลานเอ้ย บางทีคนเราก็คิดว่าความฝันเนี่ยมันต้องใช้ความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ ถึงจะไปถึงได้ จนบางทีเราก็เลยไม่กล้าเริ่ม ไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไร เพราะกลัวไปหมด กลัวว่าจะไม่สำเร็จ กลัวว่าจะล้มเหลว แต่ตาอยากจะบอกว่าความกล้าหาญที่จริงแล้ว ไม่ต้องยิ่งใหญ่เสมอไปหรอกนะหลาน แค่ความกล้าเล็กๆ ที่จะพาเราก้าวออกไปข้างหน้า แค่หนึ่งก้าวแม้ว่าในใจเราจะยังรู้สึกกลัวอยู่ก็ตามเถอะ ก้าวเล็ก ๆ เหล่านี้นี่แหละหลาน ที่มันค่อยๆ ต่อกันไปเรื่อยๆ จากหนึ่งก้าวเป็นสองก้าวเป็นหลายๆก้าวมันก็จะกลายเป็นเส้นทางที่งดงามในชีวิตของเรา ที่พาเราไปสู่ความฝันที่เราตั้งใจไว้ได้ในที่สุด ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องกดดันตัวเองให้ต้องเป็นยอดวีรบุรุษหรอกนะ แค่กล้าที่จะก้าวเล็กๆ ไปข้างหน้าในทุกๆวัน แค่นั้นก็พอแล้ว ลองเอาเรื่องนี้ไปคิดดูนะหลาน ว่าวันนี้เราจะกล้าที่จะก้าวเล็กๆ ไปในทิศทางไหนดี หรือถ้าอยากฟังเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีก ก็มาเจอตาได้ใหม่ในตอนหน้านะ